สวัสดีครับ ผมอายุธคาครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถใช้งานราคาถูกอีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้จากแบรนด์มิตซูนะครับ เป็น MITSU Lancer หรือที่เรียกโฉมของเขาในวงการรถเรียกว่ามิตซูไทเบนนะครับ คันนี้ ขับกลับจากกาญจนบุรีมาเมื่อวานนะครับ100 กว่าโลก็ไร้ปัญหานะครับ ความพิเศษของคันนี้นะครับ เมื่อปี 64 ลูกค้าโอเวอร์ฮอลและซ่อมบำรุงไป เกือบ 100,000 บาทนะครับ เขาเอามาให้ลูกเขา หัดขับนะครับ แล้วตอนนี้ลูกก็ไปออกรถป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยแบ่งมาให้เราใช้งานกัน รถโดยรวมสวยงามนะครับ สีสันสวยงาม มีริ้วรอยตามการถลอก ตามการใช้งานจุดหลักๆ ก็จุดเดียวนะครับ นอกนั้นก็ สะเก็ดหินบ้าง ขีดข่วนเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ สีบรอนซ์เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถผ่านการเคลียร์สีมาแล้วนะครับ แต่บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ นี่นะครับ รถโดยรวมก็พร้อมใช้งานนะครับ service มาแล้วเกือบแสนบาทนะครับยางเปลี่ยนใหม่ ภาษี 66 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่แล้ว เกียร์เกอร์โอเวอร์ฮอลใหม่คลัตช์ยกใหม่หมดแล้วนะครับ กุญแจรีโมทด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็สวยเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงาน สะอาดสะอ้านดีนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันก็ขึ้นลงได้ครบนะครับ วิทยุเป็นเอาพายอย่างดีนะครับ ใช้ USB ได้นะครับ รถก็เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่เคยติดแก๊ส นี่นะครับ MITSUBISHI LANCER ราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไปขับขี่แทนมอเตอร์ไซค์นะครับผม ไปกันได้หลายคน กันแดดกันฝนนะครับ ฝนตกไม่เปียกแดดออกไม่ร้อนนะครับผม กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม สามารถปลดล็อกผ่านรีโมทได้ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า ไมล์200,000กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สตาร์ททีเดียวติดแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับผม รถทำให้ลูกชายใช้งานนะครับ เจ้าของเดิมเป็นวิศวกรนะครับผม อยู่บริษัทสร้างทางด่วนชื่อดังของประเทศไทยนะครับ นี่ครับดูแลถึงนะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่มเรียบนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีไอไม่มีอะไรเลยนะครับผม นะครับโอเวอร์ฮอลหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายทุกอย่างเดิมโรงงานเลยนะครับผม เป็นองค์เม็ดอาร์คเดิมซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างเดิมหมดอยู่ครบนะครับ ไม่เคยเจาะติดแก๊สนะครับผมคันนี้ ไม่ลงอะไรไม่ลงไม่แรงอยู่ครบทุกอย่างนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ Mitsu Lancer คันนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม ขับขี่นิ่มนะครับผมคลัตช์เคิร์ดจับดีนะครับ ไม่มีลื่นไถลเลยนะครับผมขับดีใส่เกียร์ดีใส่เกียร์ได้ทุกเกียร์นะครับ เกียร์ไม่มีหลุดนะครับผมวัยรุ่นนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่เอาไปจัดทรงลงล้อทำเป็น Evo 5 ก็สวยงามนะครับ วัยรุ่นก็ยังนิยมอยู่นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับผม นี่นะครับคันนี้เปิดเลยครับ60,000ต้นๆเท่านั้นนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถในราคาในตลาดมี 4-5 หมื่น คุณต้องเอามาซ่อมอีกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมอยากให้มาลองดูคันนี้นะครับ เจ้าของเดิม ผ่อนมา มากจริงๆต่างจังหวัดส่งได้ครับผม มาดูรถพุทธมณฑลสาย2ครับผม ใครสนใจไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ